สวัสดีครับ พบกับต๋อง DxShutter นะครับ เราจะพาทุกท่านมาย้อนรอย นวนิยายในป่าดงพงพี ที่ถือว่าขายดีมากๆในประเทศไทย เพชรพระอุมานะครับ ตอนเผชิญหน้าโขลงไอ้แหว่ง เรามีโอกาสได้อ่านนวนิยายชุดนี้ และเราก็คิดตลอดว่า วิญญาณของพรานป่า น่าจะมีมาตั้งแต่โบราณ จนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ รวมทั้งช่างภาพเองก็มีส่วน ที่อยากจะเป็นพรานล่า แต่ล่าด้วยชัตเตอร์นะครับ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากยิงด้วยปืน เรามายิงด้วยภาพถ่าย ช้างยังอยู่ธรรมชาติยังเหลือนะครับ เมื่อเกือบ 60 ปีที่แล้ว พนมเทียนได้เขียนเกี่ยวกับไอ้แหว่ง ว่าเป็นช้างพลายที่นำโขงและก็ดุร้ายมากนะครับ ทำให้พระเอกของเราคือรพินทร์ไพรวัลย์ แทบจะเอาชีวิตไม่รอดนะครับ เราเองก็เชื่อมาตลอดว่า ช้างตัวผู้ตัวใหญ่ๆคือตัวนำโขง อย่างที่เห็นนะครับ ตัวใหญ่กว่าตัวเมียเยอะนะครับ แต่พอได้มีโอกาสได้เข้ามาล่าสัตว์ จึงเห็นชัดเจนนะครับว่า ปกติของช้างจะประกอบด้วยสมาชิกที่เป็นตัวเมีย นำโขงด้วยตัวเมียที่อายุมากนะครับ หรือภาษาคนโบราณเรียกว่าแม่แปรก ส่วนพ่อหนุ่มหรือพ่อพายตัวใหญ่ๆจะเข้ามาเฉพาะที่มีการตกมันดูทางซ้ายมือเห็นไหมครับ กำลังตกมันเยิ้มเชียว แล้วก็เข้ามาเพื่อผสมพันธุ์เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะอยู่แค่เวลาสั้นๆฮะ ไม่นานอาจจะแค่วันสองวัน จากนั้นก็จะจากไปฮะ ปล่อยให้พังสาวเลี้ยงลูกเพียงลำพังกับญาติพี่น้องนะครับ นี่คือเรากำลังเผชิญหน้ากับโขงไอ้แหว่ง แต่ตอนนี้ไอ้แหว่งของเราดูลักษณะเหมือนลูกแมวเชื่องๆนะครับ ตามหลังใต้ต้อยพังสาว ไม่มีกิริยาท่าทางใดๆว่าจะดูโหดร้ายดุดันนะครับ แต่ดูจังหวะนี้จะเห็นชัดฮะ ก่อนที่จะขึ้นมาดูมีบิดขี้เกียจ ดูมีลีลา ดูอ่อนช้อยนะครับ ดูละเมียดละไม ก็อย่างว่านะครับ อะไรที่มันเป็นความรัก ทุกอย่างก็จะดูอ่อนหวานไปหมดนะฮะ ตอนนี้เขาเข้าโขงเพราะความรักอย่างเดียวเพียวๆนะครับ เขาไม่ได้อยู่ในโขงนี้ ตอนที่เราอ่านนวนิยาย เพชรพระอุมา เรามีความเชื่อหลายเรื่องนะครับ เกี่ยวกับช้างป่า ว่าจะเป็นดังจินตนาการที่ผู้เขียนได้ประพันธ์ขึ้นหรือไม่นะครับ แต่พอมีโอกาสได้พบเจอจริงๆ ก็จะเห็นว่าหลายๆอย่างตรงกันข้ามนะครับ รวมทั้งความดุร้ายของช้างป่า ถ้าไม่มีการกระตุ้น ก็ พอจะอยู่กันได้นะครับ อย่างที่เราเห็นนี่ครับ ไม่มีใครไปกระตุ้น ไม่มีใครไปทำร้าย ช้างป่าก็รู้สึกปลอดภัย ก็ไม่มี ความก้าวร้าวใดๆ ก็ได้แต่เดินตามสาวเจ้าแบบต้อยๆนะครับ เชื่องเป็นลูกแมวตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะฮะ เราจะเรียกว่าซิ่งลายไอ้แหว่ง ก็แทบจะว่าได้นะครับ ทำตัวเป็นช้างเท้าหลัง แม่พังจะไปไหนก็ตามไปที่นั่นฮะ ดูความน่ารักของ ไอ้แหว่งของเรานะครับ จริงๆต้องเรียกชื่อเต็มเขาว่า พลายงางอนหูหาย เพราะบนเขาใหญ่ก็จะมีงางอนหลายตัว ตัวนี้มีหูที่แหว่งที่ขาดไปนะครับ จึงเรียกว่างางอนหูหาย ในคอมเมนต์ของช่องเรามี ท่านผู้ชมถามว่าทำไมช้างมีทั้งหูแหว่งมีทั้งงา มีทั้งหางขาดนะครับ ปกติช้างป่าจะมีการต่อสู้กันบ่อยครั้งนะครับ อาวุธหลักอย่างหนึ่งของเขาคือปาก มีการกัดหางกัดหูคู่ต่อสู้ด้วยนะครับ นอกจากใช้งาใช้หัวทิ่มแทงกันแล้ว ก็ปากก็ฟันนะครับ ที่ กัดกันบ่อย รวมทั้งใช้งวงดึงหางนะครับ ถ้าดึงไม่ปล่อยอีกตัวหนึ่งดึงมาอีกตัวหนึ่งดิ้นไป ก็หางขาดได้ง่ายๆนะครับ ดูว่าพี่พายเราก็จะตามหลังต้อยๆไปนะครับ เป็นช้างเท้าหลัง ก็ขอบคุณพนมเทียนที่เขียนเพชรพระอุมา ทำให้เราซึมซับในพื้นป่าดงพงพีของประเทศไทยนะครับ และทำให้เราเป็นวิญญาณนักล่าคนหนึ่ง แต่เราล่าด้วยชัตเตอร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ